ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสุ่ม mod กันเช่นเคย ก็คือ mod นี้เหมือนเราเคยทำไปแล้วหรือเปล่านะไอ้พวกซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยใช่เราเคยทำไปประมาณ2-3 คลิปนี่แหละทุกคนก็ประมาณนั้นก็คือวันนี้นะคะมันเป็นตัวใน DC หรือเปล่านะน่าจะไม่ใช่ Marvel นะน่าจะอยู่ใน DC หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันก็นั่นแหละทุกคนคือวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดคนเดียวอีกแล้วอุ้ยมีอาหารตรงนี้พอดีเลยเรามาเอาชีวิตรอดคนเดียวอีกแล้วอ่ะทุกคนหนูคือหวานจะเอาใครมาเอาชีวิตรอดเดี๋ยว หวานจะเอาใครมาแบบว่าเอาชีวิตรอดกับเราดีอ่ะคือจริงๆมันก็ไม่ใช่การเอาชีวิตรอดแบบสร้างบ้านอะไรงี้หรอกมันก็แค่แบบว่ามาเดินบ่นมาเดินพูดคุยกันทุกคนเข้าใจใช่ไหมก็นั่นแหละ ซึ่งวันนี้มันเหนื่อยมากทุกคนหวานจะพูด อะไร อะไรแล้วทำไมต้นไม้ทำไมต้นไม้เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเมื่อกี้เราโดนอะไรตีอ่ะอย่าบอกนะว่าเราโดนแกล้งอีกแล้วแบบนี้ก็ไม่เอา แล้วใครจะมาแกล้งเรานี่มันกดแถบก็ยังไม่ขึ้นอีกเหรอเนี่ย ไม่ขึ้นน่ะ มันแบบว่ามีคำสั่งปิดแถบได้แล้วด้วยเหรอทุกคน หรือว่าการมาแกล้งจริงๆทุกคน หรือว่าการจะอะไรอ่ะเฮ้ย ป้าย อะไรอ่ะ เอาชีวิตรอดซะก็เอาชีวิตรอดซะอะไรก็เราเอาชีวิตรอดอยู่ไม่ใช่เหรอเรากำลังสร้างบ้านอะไรอย่างนี้อยู่ทุกคน หวานยังพูดไม่จบเลยคือแบบหรือว่าการเขาใช้แบบว่าคำสั่งเดียวกันกับหวานนะทุกคนไอ้พวกแบบปิด ไอ้ตรงแถบอะ หวาน ไม่รู้อะ แล้วไอ้พวกป้ายทำไมมันไม่ออกไปสักทีเนี่ยจะเอาออกยังไงเนี่ยอะไรไปหาของสร้างบ้านหาของสร้างบ้านก็นี่ไง ไม้นี่ไง เรามีไม้24อันแล้วก็มาทำโต๊ะคราฟอันหนึ่งทุกคน จึ๊บ แล้วก็เอ้ยอะไรอะ มาจากไหนเนี่ย The fuck โอ้ยงั้นก็ ดีเลยทุกคนมาเราจะมาทำที่ขุดกันก่อนดีกว่าเราจะเป็นที่ขุด อะไรนะหินใช่เราเอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วก็เอาเป็นอันนี้เอ้ยอะไรอีกแล้วอะ ทำไมเหมือนมีใครมาตีมาดันตลอดเลยแล้วอะไรเนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ไอ้หน้าไหนมันมาตีเราอีก ทุกคนหรือว่าการแกล้งจริงๆว่าแต่การบอกว่าการไม่อยู่อ่ะการบอกการไม่อยู่ เราจะเชื่อได้หรือเปล่านะจะเชื่อได้ไหมเชื่อได้หรือเปล่า มาเราได้มาเยอะเลยทุกคนเราพร้อมแบบว่าจะทำการสร้างบ้านกันแล้วเราจะไปหาพวก แร่ดีไหมแร่แบบว่ามาอัพแบบ อัพชุดอัพอะไรอย่างนี้ของเราอะแต่ว่าทำให้บ้านเราแบบว่ามีความแข็งแกร่งขึ้นด้วยการเอาหินมาโปะอุ้ย ใครทำเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยมาจากไหนอะ มันคืออะไรอะลูกแพรเหรอ อะไรสักอย่างนี้ทุกคนมันก็ไม่รู้มะละกอใช่พาพายามะละกอ มะละกอของชอบมะละกอของชอบอะไรใครเนี่ย อะไรอ่ะ หรือว่าจะเป็นการจริงๆวะ แต่การบอกการไม่อยู่ถ้าไม่ใช่การแล้วจะเป็นใคร เดี๋ยวโอ้ยมีเสือด้วยถ้าเราตีมันมันจะตีเราเอ้ย ยังไม่ได้ตีเลยมันก็กัดซะแล้วอ่ะ เฮ้ยเอ้าทำไมน้องเจ็บเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรน้องเลยน้องมาแบบมาขวานมากัดเราซะงั้นตรงนี้ดีเหมือนว่าตรงนี้ดี มุมกำลังได้เราจะทำการขุดไม้ไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ขุดไม้โอ้ย ทำการเอาหญ้าออกไปก่อนนะทุกคนเพราะมันรู้สึกว่าจะรกมากๆเลย นี่ออกไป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 ให้หมดเลย ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะถ้าได้ถังแบบว่าถังมีน้ำก็คงจะดีจะได้วางทีเดียวแล้วก็แบบ ไม่ให้มันแบบขึ้นอย่างเงี้ย มันจะได้ออกรวดได้ทีเดียวเลยไงทุกคนแต่เราจะหาถังจากไหนเราไม่มีเหล็กอ่ะ โอ้ยอยากได้ถังใส่น้ำ แบบนี้มันเสียเวลาจริงๆเลยนี่โอเคว่าน่าจะสะอาดมั้ง ไม่สะอาดอะไม่สะอาดเราต้องออกอีก จึ๊บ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 แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอฮีโร่อ่ะจะได้แบบว่าฮีโร่ผู้แบบแสนจะน่ารักอะไรเงี้ยแบบช่วยด้วยค่ะฉันต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน เอ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ เดี๋ยวทำไมตัวอะเดี๋ยวอยู่เฉยดิ ตัวแดงๆถือดาบคู่ Deadpool เฮ้ย Deadpool ทุกคน Deadpool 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 ตัวนี้ทุกคนมันเป็นตัวละครที่หวานชอบมากเลยทุกคนแบบคือแบบหวานมีรูปเขาอยู่ในห้องด้วยหวานโคตรชอบเขาเลยทุกคนหวานจะทำยังไงดีอะ เนื้อช้างนี่มันอร่อยไหมเนี่ยอุ้ยจะกินช้างเลยคุณ Deadpool อย่าทำน้อง คุณหิวคุณเอานี้ไปกินดีกว่านะคุณอย่าไปทำร้ายน้องเลยน้องมีลูกมีเมีย อย่าทำร้ายร่างกายฉัน เฮ้ยอ้าวคุณอ้าว บอกว่าอย่าทำน้องอ้าว นั่นไง เรียบร้อยน้องกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติไปแล้วทุกคนโอ้โหไม่เอาค่ะไม่เอา สวัสดีค่ะคุณ Deadpool แล้วคุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะคุณไม่แบบว่าไปช่วยชีวิตอะไรเงี้ยหรอ เสียงดังจังค่าจริงแม่โอ้โหโอ้ทำไมเขาเป็นคนป่าเถื่อนอย่างนี้อ่ะทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้ อย่าทำอะไรน้องสิน้องอ้าวนั่นไงทุกคนหมายว่าเราห้ามไม่ทันแล้วแหละ งั้นเราก็ปล่อยเลยตามเลยเลยกันนะ ก็ค่ะพอใจคุณแล้วหรือยังคะคุณ Deadpool แล้วคุณยังไม่ตอบเลยแบบว่าคุณมาทำอะไรแถวนี้อ่ะ คุณไม่แบบว่าไปช่วยปกป้องโลกไปแบบช่วยคนจน อะไรเงี้ยหรอ อะไรนะช่วยคนจนจากคนรวยเงี้ยหรออย่าง คุณสนใจมาอยู่บ้านหลังเดียวกันกับดิฉัน ช่วยทำไม เอ้าก็แบบว่าเขาต้องการความช่วยเหลือไง แบบเขาเรียกอะไรเขาก็เดือดร้อน แล้วก็ต้องช่วยสิ มาทำอะไรที่บ้านฉันแล้วล่าสุด โอ้โหทุกคน หญ้าเราก็เป็นคนแบบคนเก็บกวาด ไม้เราก็เป็นคนวาง ไอ้นี่ก็เป็นของเราเขายังมีหน้ามาบอกว่าเป็นบ้านเขาอีกเหรอ ไม่เข้าใจเหรอ แน่เลยทุกคนเมื่อเขาบอกว่าเป็นบ้านเขางั้นหวานก็จะยอมปล่อยเขาไปแล้วกันนะ ใช่เหรอ ขอสักหน่อยแล้วกัน <laughs> อุ้ยคุณ Deadpool คุณเป็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้อยู่ดีเห็นคุณนอนแล้วคุณก็ล้มลงไปอ่ะ เอานี้มาให้ ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร ไปเก็บผลไม้มาให้ตะกี้เนี่ย มีแตงกวา เอาไป ให้ฉันทำไม ก็ให้เฉยอ่ะ ชอบฉันหรอ ก็ชอบค่ะ ในเรื่องอะชอบคุณมาก แต่ว่าในเกมรู้สึกว่าคุณนิสัยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่ชอบแล้วนะคะ <laughs> แล้วคุณยังไม่ตอบเลยคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ คุณยังไม่ตอบเลย นิสัยดีต้องเป็นยังไง นิสัยดีก็จะประมาณแบบว่า จะว่าไงดีอ่ะ ก็คงจะเป็นแบบหนูละมั้ง แต่ว่า เอ้ย คนดีไม่พอ น่ารักด้วย <laughs> เขินจังเลย แล้วคุณมาย่ออะไร คุณอะไรอะไร คุณมาทำอะไรที่บ้านหนูอะ หนูเป็นคนวาง เป็นคนสร้างอะ คุณกล้ามาแบบว่า มาอยู่บุกรุกได้ตรงนี้ได้ไงอะ ขอโทษนะ แต่ว่าบ้านหลังนี้มันไม่พอสำหรับเรา มันเขาเรียกอะไรอะ นั่นแหละ มันไม่พอสำหรับเรา ถามฉันใช่ไหมว่าทำอะไร มาหาคนน่ารักแบบเธอไง โอ้โห แบบนั้นก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะ ก็ดี <laughs> ก็ดีเลยนะประเด็น นี่คือบ้านของฉัน คุณอยากเข้ามา นี่ทุกคน เขาบอกว่าเป็นบ้านเขา ตอนนี้มันกลายเป็นบ้านเราแล้ว อุ้ย เฮ้ย เราถืออย่างนี้ได้ เฮ้ย น่ารักจัง น่ารักจัง ไอ้ อะไรอะ ป๊อปปี้ เอ้ย ขอบคุณค่ะ ดอกไม้ใช่ไหม ขอบคุณ เอามาตกแต่งบ้านพอดีเลย เออ คุณ พูดถึงเรื่องอะไรอย่างนี้ คุณเห็นนกฉันไหมอะ นกฉันที่แบบว่า ตอนนั้นเราอยู่กับเดอะฮักอะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่อยู่กับเดอะฮัก อยู่กับฮิมังกาซออะ แล้วเรามีนกแบบติดตัวเราอะ นกมันเป็นนกเหยี่ยวอะ มันชื่อว่าตาเหยี่ยวอะ ไม่ใช่ มันเป็นเหยี่ยวตัวเล็กๆ มันชื่อว่าตาเหยี่ยวอะ คุณเห็นบ้างไหม มันเป็นตัวเล็กๆขาวๆ อุ้ย อะไรอะ มันกัด เห็นอยู่ไหนอะ คุณช่วยออกตามหาหน่อยได้ไหม คือฉันแบบว่าหามาหลาย EP หามาหลายคลิปแล้วแต่หาไม่เจอ ไม่รู้น้องหายไปไหน เดี๋ยวไปหาให้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ ทุกคน คือแบบนกที่หวานแบบว่าลงในคลิปฮิมังกาซอไปนะทุกคน ชื่อว่าน้องตาเหี่ยวนะคะ ทุกคน โห แบบขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ช่วยตั้งชื่อให้น้องนะ แล้วคือตอนนี้น้องมีชื่อแล้วนะคะ แต่ว่าหวานไม่รู้ว่าน้องเป็นเพศอะไร จะเป็นเพศชายเพศหญิง แต่หวานคิดว่าให้น้องเป็นเพศชายดีกว่า เพราะหวานรู้สึกว่าชอบเพศชายมากกว่านะคะทุกคน ก็นั่นแหละ ก็ยินดีน้องตาเหี่ยวต้อนรับเข้ามาในครอบครัวเราเจอละไหน ไหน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  ไหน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  น้องตาเหี่ยว คุณเลยตรงนี้ตรงนี้เลยแม่แห่เดินซะไกลเชียวเฮ้ยนี่ไง เฮ้ย น้องตาเหี่ยว น้องตาเหี่ยวของเรา ลูกเอ๋ยกลับคืนบ้านแล้วขอบคุณนะคะ อุ้ยในที่สุดน้องตาเหี่ยวก็กลับเข้าบ้านน้องตาเหี่ยวอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวน้องอย่าตีสิแม่ขอโทษที่แบบว่าแม่ไม่ได้ออกตามหาลูกนะแต่แบบว่า ลูกต้องเข้าใจว่าอะไรมันก็ยุ่งยากไปหมดนะสมัยนี้ อ่ะ เฮ้ยน้องตาเหี่ยวมานี่ดีกว่าไปไหนลูกมานี่ค่ะแม่มานี่อุ้มซะเลย มันดึกแล้วอ่ะคุณ Deadpool คุณจะกลับบ้านไหมหรือยังไง รางวัลล่ะรางวัลอะไรเอาแตงกวาไปอันหนึ่งไง น้องตาเหี่ยวอยู่นี่ก่อนนะอ่ะให้แตงกวาอันหนึ่ง เราอะจูบโอ้ยไม่เอาทำอะไรต่อหน้าเด็กนะนิสัยไม่ดีเลย อย่าไปทำอะไรต่อหน้าเด็กสิ เอาอุ้มไม่ได้เอามานี่ อย่าขโมยน้องนะเอามาตีนะ ตีเลยนะ นี่คือการขโมยขโมยอะไรเอามา เอามาถ้าทำเดี๋ยวเนาะโอ้ยมีจูบ เอาเดี๋ยวกลับมานี่จูบแล้วก็ได้จูบแล้วก็ได้แม่มานี่ เอาน้องมาคืนก่อนสิจะไปไหนแล้วจูบก็ได้ เรียบร้อยทุกคน <laughs> ฮ่าฮ่าคิดว่าจะได้จุ๊บจากฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทางสลอกในเมื่อฉันได้น้องตาเหี่ยวมาแล้วนะ <laughs> คุณ Deadpool ว่ายังไงเอ่ยอุ้ยมีซอมบี้ข้างหลังคุณด้วยคุณ Deadpool ระวังนะ คือต้องเขาระวังหรือเราระวังเนี่ยเอ้ยเนี่ยไง โอ้คุณเท่มากๆเลยอ่ะคุณสามารถฆ่าซอมบี้ได้ด้วยดาบ2อัน เก่งจังเลยไอ้น้อง ให้โอกาสนะโอกาสอะไรอ่ะน้องอยู่ตรงนี้นะน้องฮึบ น้องตาเหี่ยวอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวแม่มา อ่ะ ไม่ใช่เลย จะจุ๊บไม่จุ๊บอ่ะจุ๊บแล้วก็ได้โอ้ยอย่าไปทำร้ายร่างกายน้องตาเหี่ยวแค่นั้นก็พอ มาจุ๊บนะ1 2อุ้ยน้องตาเหี่ยวเป็นยังไงบ้างนะหายใจออกไหมลูก อุ้ยเอาอะไรก็ได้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 เซาซีจังก็ได้ก็ได้ก็ได้ โอ้ย โอ้ทุกคน น่ากลัวว่ะ Deadpool สมัยนี้น่ากลัวจังเลยสมัยยุคที่หวานแบบอยู่ไม่ได้น่าขนาดนี้เขินเลยโอ้โหมีหน้ามาเขินอีกถือบาซูก้าจะยิงแล้วขนาดนี้มีหน้ามาเขินอีกเหรอ ทุกคนก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วยังไงแล้วก็เจอน้องตาเหี่ยวแล้วนะทุกคน อะไรเนี่ย หัวใจ โอ้โห หัวใจเยอะแยะไปหมดเลย เอ้ยอะไรทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ คุณทำอะไร โอ้ยิงซอมบี้เหรอโอ้โหยิงซอมบี้ใช้บาซูก้ายิงมันก็เกินไปนะฮะ เดี๋ยวมันโดนน้องเดี๋ยวมันโดนน้องตาเหี่ยว โอ้รุนแรงเกินไปนะเนี่ย เดี๋ยวมันโดนน้องอย่าทำ เฮ้ยทุกคนไหนๆก็ไหนๆละแต่งงานกับฉันไหมโอ้โหไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ยไม่เอาคุณอย่า คุณอย่า ทีนี้เราทำอย่างนี้ดิ <laughs> อย่าทำน้อง อย่าทำน้อง ไม่เพิ่งเจอน้องตาเหี่ยวเองน้องเพิ่งหวนกลับคืนบ้านนะ ถ้าไม่แต่งน้องตาย ก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจัง มา 1 2 3ก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานแล้วก็น้องตาเหี่ยวด้วยนะคะทุกคนส่วน Deadpool ใหญ่ น้องก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานแล้วก็เจ้าน้องตาเหี่ยวด้วยนะคะส่วน Deadpool อย่าไปสนใจไปเลยนะคะทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าตัวละครอะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายน้องตาเหี่ยวก็อยู่นี่ฮู้